จอแผนการเล่นลิเวอร์พูลนะครับเจอกับสเปอร์นะครับก็สามารถชนะไปได้เรียกได้ว่านะครับเป็นการฉลองแชมป์อย่างสวยหรูสามารถชนะได้ในบ้านนะครับเป็นหนึ่งเกมเลยนะครับที่ดูไปอย่างมีความสุข ซึ่งแน่นอนว่านะครับการเล่นของลิเวอร์พูลในเกมนี้ นักเตะเล่นไปนะครับแบบจินตนาการเลยนะครับคือเล่นไปด้วยความสุขหลังจากที่สามารถชนะได้ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล และสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมสำคัญของลิเวอร์พูลเพียงแค่1แต้มเท่านั้นก็สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เลย แต่เกมนี้สามารถคว้า3แต้มได้เป็น1เกมนะครับที่ตอนแรกอาจจะดูแย่ แต่ปรากฏว่าลิเวอร์พูลก็มาดีนะครับมีการเจาะเลยนะครับว่าจุดอ่อนของสเปอร์ตรงไหน ก็พยายามเน้นจุดนั้นและท้ายที่สุดลิเวอร์พูลนั้นก็สามารถเก็บแต้มมาได้โอเคถ้างั้นไปดูกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไร
เพื่อนๆเบื่อหรือเปล่า เปิด YouTube เพลินๆ โฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆ ดูฟินๆ แบบนี้ทุกครั้งไป
ผมเลยแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้นเพียงแค่วันละ 19 บาท หรือสมัครรายเดือนนะครับเพียง 69 บาทต่อเดือนเท่านั้น สามารถต่ออายุเมลเดิม มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และโปรโมชั่นมากมาย และยังมีแอปสตรีมมิ่งอีกมากมายหลากหลายด้วยนะครับ เช่น Netflix Disney Plus iQIYI Max 4K ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูก add ไลน์มาที่ Berry 4K
ฐานลูกค้ากว่า 50,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้น มีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติ ต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาด อย่าลืม add ไลน์มา
Berry 4K หรือสแกนหน้าจอนี้ได้เลย ก็สำหรับเกมนี้นะครับเปิดฉากมาลิเวอร์พูลกับสเปอร์นะครับอย่างแรกเลยนะครับเห็นได้ชัดว่าลิเวอร์พูลนั้นค่อนข้างคึกคักเลยก่อนเกม คือก็คงหมายมั่นปั้นมือเลยว่าเดี๋ยวเกมนี้จะต้องคว้าแชมป์ให้ได้ แต่นะครับจุดหนึ่งต้องชมสเปอร์ด้วยสำหรับเกมนี้นะครับผมมองว่าสเปอร์นั้นเนี่ยก็ no สน no care นะลิเวอร์พูลนั้นพยายามไล่ press นะครับสเปอร์หนักมากๆเลย แต่สเปอร์นั้นก็ไม่สนไล่ press ลิเวอร์พูลหนักด้วยนะครับทำให้ในช่วงแรกๆลิเวอร์พูลนั้น5นาทีแรกเลย ผมมองว่าสเปอร์นั้นทำได้ดีกว่านิดนึงนะครับเลยทำให้ลิเวอร์พูลนั้นพอได้บอลปั๊บเนี่ยพยายามจะจ่ายบอลพยายามจะถ่ายบอลนะครับออกข้างหน้าบอลก็เสียบ่อยนะครับเพราะว่าสเปอร์นั้นไล่ press เร็วมากๆ ซึ่งลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยช่วง 5 นาทีแรก 10 นาทีแรกเนี่ยต้องยอมรับแหละครับว่าพยายามจะเล่นนะแต่นะครับมันก็ยากลำบากโดนสเปอร์ไล่ press และลิเวอร์พูลนั้นก็เสียประตูนะครับอย่างแรกอันนี้เนี่ยต้องตำหนิโคนาเต้ก่อนนะครับเพราะลูกนี้เนี่ยผมมองว่าโคนาเต้นั้นสกัดเอาง่ายไปหน่อยก็คือสกัดออกหลังไปเลยจริงๆเนี่ยสกัดออกข้างก็ได้หรือเล่นให้มันดีกว่านี้นะครับอันนี้เหมือนพอสกัดออกหลังปั๊บและสเปอร์ได้ลูกเตะมุม แล้วก็โดนยิงเข้าไปนะครับซึ่งจริงเนี่ยผมก็ไม่อยากจะว่านะสำหรับช็อตนี้นะครับแต่จริงๆมันก็เป็นมาทั้งฤดูกาลแล้ว เพราะว่าฤดูกาลนี้เห็นได้ชัดเลยว่านะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นลูกเตะมุมนะครับเล่นแบบแนวรุกนะครับหรือการเล่นเกมรับเนี่ยลิเวอร์พูลนั้น drop ลงไปมากเลยนะครับก็คืออาจจะซ้อมไม่ดีหรือไม่รู้อะไรนะอย่างช็อตนี้เนี่ยโซลังกี้นั้นเนี่ยก็สามารถสอดเข้ามายิงได้นะครับดีอาร์ตนั้นพยายามจะประกบแล้ว แต่ขนาดตัวคนละไซส์นะครับก็เลยถูกโถมเข้ามา และทำให้สเปอร์นั้นสามารถนำลิเวอร์พูลไปได้1-0นะครับซึ่งอันนี้เห็นได้ชัดเลยว่านะครับไม่รู้ว่าประมาทหรืออะไรนะ แต่ก็โอเคลิเวอร์พูลนั้นถือว่าพลาดโอกาสนะถูกนำไปก่อน แต่ผมมองว่าด้วยรูปเกมและการ5นาที10นาทีแรกนั้น ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ดูด้อยไปกว่าสเปอร์สักเท่าไหร่นะครับมันเป็นแค่ช็อตละกันที่ลิเวอร์พูลนั้นพลาดนะครับจากลูกเตะมุมจนกระทั่งหลังจากนั้นถ้าสังเกตดีๆเนี่ยดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลนั้นพยายามเล่นนะครับให้ใจเย็นลงประมาณนึงและเล่นบอลนะครับให้เป็นจังหวะเดียวมากขึ้นนะครับถามว่าทำไมต้องเล่นแบบนั้นพอรู้ว่าสเปอร์นะเนี่ยโอ้โหไล่ press ลิเวอร์พูลดุใช่ไหมก็พยายามเล่นจังหวะเดียวนะครับพอเล่นจังหวะเดียวดูเหมือนว่าบอลจะดีขึ้นแล้วก็เอาเทรนต์อาร์โนนั้นขยับเข้ามา invert ข้างในบ้างบางจังหวะนะครับเพื่อเพิ่มนะครับ option ในการจ่ายแดนกลางแล้วเก็บบอลนะครับบอลมันจะได้ถ่ายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็บางจังหวะเทรนต์นั้นก็ขยับไปเล่นวิงแบ็กอีกนะครับเลยทำให้สเปอร์นั้นก็ค่อนข้างเล่นยากลำบากพอควรเลยและถ้าสังเกตดีๆเกมนี้ลิเวอร์พูลนั้นจะแตกต่างจากหลายเกมนะในการเล่นเกมรุกอย่างแรกเลยอาร์เนอร์รู้ว่ากองหลังสเปอร์นั้นค่อนข้างยวบเลยนะครับก็คือแทบไม่ได้ตัวจริงในการลงเล่นเลยนะครับวางแผนให้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกาเฟนแบกหรือแม็กอลิสเตอร์ที่ปกติแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยดันขึ้นไปสูงสักเท่าไหร่นะครับแต่เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าพอนักเตะลิเวอร์พูลได้บอลปั๊บกาเฟนแบกแม็กอลิสเตอร์นั้นก็พยายามดันขึ้นไปถามว่าทำไมทำแบบนั้นมันดูเสี่ยงเกินไปไหมโอเคมันอาจจะดูเสี่ยงแต่อีกมุมมองหนึ่งนะครับกองหลังสเปอร์นั้นไม่รู้จะประกบใครนะครับเพราะว่าพอกาเฟนแบกดันไปปั๊บเท่ากับว่าก็มีพื้นที่ในการเล่นนะครับเหมือนเพิ่ม option ในการจ่ายหรือว่ากระทั่งแม็กอลิสเตอร์นั้นก็พยายามดันขึ้นไปนะครับกองหลังสเปอร์ค่อนข้างรวนเลยทำให้หลังจากนั้นลิเวอร์พูลเนี่ยได้โอกาสนะครับหลุดเข้าไปหลายครั้งมากๆเลยนะครับและพอลิเวอร์พูลนั้นจ่ายบอลแม่นยำมากยิ่งขึ้นเล่นบอลจังหวะเดียวมากยิ่งขึ้นเลยทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยก็สามารถนะครับสร้างโอกาสในการเข้าทำได้และหลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็ได้ประตูตีเสมอ 1-1 เลยก็จากการเข้าทำแบบนี้นี่แหละคือนักเตะนั้นพยายามสอดเข้าไปนะครับลูกนี้โซบอสไลสอดเข้าไปไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับนี่แหละข้อดีของการมีเทคโนโลยีนะครับแล้วก็สอดเข้าไปนะครับและลูกนี้ต้องชม sense ของโซบอสไลด้วยคือ sense ดีเลยนะครับไม่จำเป็นต้องอะไรมากนะครับถึงจังหวะนั้นปั๊บตบเข้ามาข้างในในทันทีแล้วก็หลุยส์ดิอาร์ตนั้นก็เข้าชาร์จเข้าไปนะครับเลยทำให้ลิเวอร์พูลนั้นตามตีเสมอเร็วได้1-1ลูกนี้โคตรสำคัญเลยนะครับเพราะว่าถ้าลูก 1-1 ช้าเนี่ยบอกเลยว่าลิเวอร์พูลนั้นน่าจะแย่มากๆและหลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็ไม่ผ่อนเกมตัวเองลงนะอย่างที่ผมพูดว่าลิเวอร์พูลนะจะให้ทางแม็กอลิสเตอร์แล้วก็ไลอันกาเฟนแบกหลายจังหวะเลยเนี่ยพยายามวิ่งสอดขึ้นไปข้างหน้าและนะครับเวลาสเปอร์ครองบอลจากแดนหลังก็ให้ทั้งกาเฟนแบกหรือว่าบางทีแม็กอลิสเตอร์สลับกันนะถ้าให้ทั้งสองคนเนี่ยพยายามขึ้นไปช่วยในการไล่ press จนกระทั่งกาเฟนแบกนั้นสามารถแย่งบอลนะครับจากแนวรับของสเปอร์ได้แล้วก็ส่งให้กับแม็กอลิสเตอร์แม็กอลิสเตอร์ก็ยิงลูกเก่งของตนเองเลยลูกนี้นะครับอันเนี้ยต้องชมการวางแผนอย่างแรกเลยนะครับกาเฟนแบกนั้นดันขึ้นไปมันเสี่ยงนะแต่ทำได้มันก็สำเร็จประมาณแบบนี้แหละก็คือไล่ press ไปแย่งบอลได้ปั๊บเลยทำให้ส่งกลับมาใส่แม็กอลิสเตอร์และพอนักเตะสเปอร์นั้นเนี่ยเหมือนกับว่าถูก press หนักพวกเขานั้นไม่มีจำนวนคนมากเพียงพอนะครับที่จะมาแพ็คตรงกลางนะครับเพราะก่อนนั้นเนี่ยต้องกระจายตัวเพื่อเพิ่ม option ในการจ่ายเพราะว่าลิเวอร์พูลนั้น press หนักใช่ไหมเลยทำให้แม็กอลิสเตอร์นั้นสามารถยิงได้ต้องชมความยอดเยี่ยมของแม็กอลิสเตอร์ด้วยนะครับยิงดียิงแรงแล้วก็ยิงคมมากๆแต่จริงๆลูกแบบนี้ถ้าดูตั้งแต่ไบรตันหรือว่าอยู่กับลิเวอร์พูลแม็กอลิสเตอร์นั้นยิงบ่อยนะลูกแบบนี้และหลังจากนั้นลิเวอร์พูลนะครับก็พยายามเล่นตามเกมของตนเองและช็อตไหนได้ก็พยายามเข้าทำนะครับแล้วก็เล่นนะครับ 1-2 มากยิ่งขึ้นแล้วก็จะมีนะครับบางจังหวะเนี่ยพยายามจะม้วนกลับมาเพื่อให้นักเตะสเปอร์นั้นดันนะครับในการไล่ press นะครับแล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นหลุดได้หลายจังหวะจนกระทั่งลิเวอร์พูลนั้นได้ประตู 3-1 นะครับลูกนี้อาจจะเรียกว่าต้องชมยังไงดีอันนี้ต้องชมความยอดเยี่ยมของกักโปลูกนี้กักโปยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับวางเท้าดีนะครับแล้วก็ยิงคมเห็นจังหวะช็อตนี้รีบยิงเลยนะครับพอรู้แหละครับว่าถ้าช้าไปกว่านี้นิดนึงกองหลังสเปอร์นั้นเข้ามาบล็อกนะครับเลยทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถขึ้นนำได้3-1 ก็เรียกได้ว่านะครับโอ้โหนำ 3-1 ได้ถือว่าง่ายกว่าที่คิดนะครับเพราะก่อนหน้านี้โดน 1-0 เนี่ยก็เรียกได้ว่าเครียดเลยนะสำหรับลิเวอร์พูลหลังจากที่ลิเวอร์พูลนำ 3-1 ได้ในครึ่งแรกนั้นเห็นได้ชัดเลยว่าลิเวอร์พูลนั้นพยายามเล่นนะครับตามเกมของตนเองแต่อาจจะไม่ได้เสี่ยงมากนะครับพยายามผ่อนจังหวะการเล่นนะครับเล่นเร็วบ้างเล่นช้าบ้างนะครับแล้วก็บางจังหวะพยายามสวนกลับเล่นบอลจังหวะเดียวเหมือนเดิมแต่นะครับก็จะมีสลับในการเล่นชิ่ง one-two ด้วยเพื่อพยายามคลายนะครับแผงเกมรับของสเปอร์นะครับให้มันออกกว้างมากยิ่งขึ้นเพื่อนักเตะนั้นสามารถสอดเข้าไปทำได้ก็เรียกได้ว่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการเล่นนะครับแบบ flow และลิเวอร์พูลนะครับเล่นด้วยความมั่นใจเล่นด้วยความชิลๆแล้วว่าพวกเขานั้นเนี่ยพยายามนะครับที่จะเล่นไปเรื่อยๆให้ความสนุกนะครับคือเล่น entertain เนี่ยแฟนบอลเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยโอ้โหเล่นให้ดูเลยว่าเป็นยังไงนะครับเพื่อให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถชนะได้สวยๆจนกระทั่งบอลก็จบครึ่งแรกไปนะครับนับได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นก็เล่นตามเกมของตนเองเลยพยายามไล่ press หนักนะครับพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างต้องชมอาร์เนอร์นะครับอันนี้พูดถึงครึ่งแรกนะเขารู้ว่าสเปอร์นั้นจุดอ่อนเกมรับเป็นอย่างไรนะครับก็จี้จุดอ่อนเลยนะครับรู้ว่ากองหลังสเปอร์นั้นไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ก็พยายามไล่ press นะครับพยายามหาช่องในการเข้าทำจนกระทั่งลิเวอร์พูลนั้นสามารถจบครึ่งแรกได้ด้วยสกอร์3-1 พอมาครึ่งหลังนะครับเห็นได้ชัดว่าลิเวอร์พูลนั้นก็เล่นชัวร์มากยิ่งขึ้นหมายถึงเรื่องการครองบอลนะครับจากแดนตนเองแต่เวลาเล่นเกมรุกนั้นก็เหมือนครึ่งแรกนะสำหรับผมนะครับก็ไล่ press หนักเลยพยายามเล่นนะครับเข้าทำหลายจังหวะแล้วพอสเปอร์บุกปั๊บเนี่ยพยายามจะตัดเกมนะครับและสวนกลับลิเวอร์พูลได้สวนกลับหลายจังหวะแต่นะครับก็อาจจะดูไม่ค่อยเนียบสักเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยสกอร์นำ 3-1 นะครับนักเตะนั้นก็พยายามเล่นนะครับพยายามจะยิงกันนะครับอย่างซาร่าเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยว่าพยายามจะเลี้ยงตัดเข้าไปเพื่อยิงเองสำหรับผมก็โอเคเข้าใจได้นะครับบอลนำ 3-1 นะครับในเงื่อนไขที่เสมอได้แล้วก็นะครับด้วยความที่ว่านัดนี้อยากจะโชว์แฟนแหละครับว่าผมยิงได้นะสำหรับเกมนี้ก็เป็นส่วนที่เข้าใจได้ก็ไม่อยากจะว่าอะไรนะครับเกมนักเตะเล่นด้วยความสนุกเพลิดเพลินเลยหลักๆเกมรุกในช่วงครึ่งหลังอันนี้มองโดยส่วนตัวนะคิดว่าเล่นด้วยจินตนาการนะครับมากกว่าเล่นด้วยรูปแผนการเล่นของอาร์เนอร์ในช่วงครึ่งแรกคือครึ่งแรกมันจะชัดเลยว่านักเตะนั้นพยายามสอดเข้าไปนะพยายาม press นะครับประกบตัวต่อตัวในบางจังหวะแต่พอครึ่งหลังปั๊บเห็นได้ชัดว่านักเตะนั้นอาจใช้จินตนาการในการเล่นเยอะบางช็อตนั้นพยายามวิ่งนะครับเข้าไปนะครับอยู่ในจุดที่สามารถทำประตูได้มีการสร้างสรรค์เกมนะครับในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งละกันที่มันค่อนข้างชัดเลยว่าเล่นนะครับตามจินตนาการของตนเองแต่การวิ่งไล่ press ของนักเตะลิเวอร์พูลนั้นไม่ได้ drop นะคุณภาพนะครับยังพยายามไล่ press ต่อนะครับซึ่งอันนี้เดาว่านักเตะนั้นเนี่ยก็ feel แบบมีกำลังใจในการเล่นอยากจะเล่นโชว์นะครับคือถ้าโกของสเปอร์ได้บอลปั๊บเนี่ยก็ไล่ press เลยนะครับอยากจะเล่นบอลมากๆเลยซึ่งผมมองว่าสปิริตทีมดีมากเลยนะสำหรับตอนนี้หรือนะครับเกมนี้เนี่ยถ้าดูดีๆหรือเกมนี้นะครับถ้าดูดีๆเนี่ยลิเวอร์พูลนั้นจะมีจังหวะแล้วก็ส่องไกลมากกว่าปกตินะครับก็เพราะว่ากองหลังของสเปอร์นั้นค่อนข้างยืนแน่นนะครับแล้วก็เข้า press เร็วนะครับอันนี้เข้าใจได้ก็พยายามยิงไปเลยนะครับเผื่อมีจังหวะที่สามารถทำประตูได้ ก็ถือว่ายิงดีนะครับแต่เพียงแค่ว่าในช่วงที่แบบว่ายัง 3-1 นั้นยังไม่สามารถทำประตูได้เท่านั้นเองจนกระทั่งลิเวอร์พูลนั้นสามารถขึ้นนำได้นะครับ4-1อันนี้เห็นได้ชัดเลยว่าสเปอร์ก็คือลุกและไม่สนอะไรแล้วนะครับพอหลุดออกมาเนี่ยหลุดมาทั้งยวงเลยกองกลางและลูกนี้นะครับก็เป็นความพยายามของซาร่านะครับก็คือต้องมีบทให้ได้นะเฮียแกแล้วก็ยิงโคตรของโคตรคมเลยนะครับนี่แหละสิ่งที่ซาร่าเป็นนะครับยิงคมมากๆสามารถเสียบมุมแล้วก็แรงนะครับและลูกเลียดด้วยเซฟยากแน่นอนนะครับทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถนำ 4-1 ได้แล้วก็มีเซลฟี่1ทีนะครับแบบเท่ๆไปเลยล่ะสำหรับซาร่าซึ่งจริงๆนะช็อตนี้เนี่ยถ้าจะด่านะครับหมายถึงว่าฝั่งสเปอร์จะด่ากันเองเนี่ยต้องด่าอูโดกี้เลยคือพี่แกปล่อยนะครับให้ซาร่าหลุดไปง่ายๆแบบนั้นเลยนะครับคือไม่ประกบซาร่าพอโซบอสไลน์นั้นเนี่ยก็คือหลุดมาตรงกลางใช่ไหมพี่แกก็ไม่สนซาร่าแล้วทำให้ซาร่านั้นสามารถได้บอลและสอดเข้ามาได้นะครับลูกนี้ก็เหมือนกับปล่อยชิลแล้วล่ะก็คือ feel แบบแพ้ไปแล้วก่อนหน้านี้3ลูกใช่ไหมก็คงแบบว่าชิลๆแล้วสำหรับซอรันสเปอร์คือใจผมมองว่านักเตะสเปอร์เนี่ยมองไปที่นะครับฟุตบอลยูโรป้าแล้วล่ะนะครับก็คงอาจจะกลัวเจ็บกลัวเหนื่อยอะไรไม่รู้นะดูแบบหลวมมากเลยนะในการประกบช็อตนี้แล้วก็เกมนี้นะครับคนนึงที่ผมอยากจะชมมากๆเลยนะครับเดี๋ยวลืมชมพูดชมก่อนเลยคือแอนดรูโรเบอร์สันนะครับสำหรับผมมองว่าเกมนี้โรเบอร์สันเล่นดีนะครับคือด่ามาหลายเกมแล้วนะครับฟอร์มที่ drop ไปด้วยเกมนี้เนี่ยผมมองว่าเขานั้นเนี่ยเล่นดีนะไม่ว่าจะเป็นช็อตนะครับเกมรับหรือเกมรุกนะครับมีหลายช็อตเลยทำดีมากๆนะครับต้องขอชมหน่อยละนานๆพี่แกจะกลับมาฟอร์มดีแบบนี้และหลังจากนั้นนะครับลิเวอร์พูลก็ได้ประตูขึ้นนำเป็น 5-1 เลยครับอันนี้ผมมองว่าเป็นการเข้าทำที่สวยมากๆเลยนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นช็อตที่ซ้อมกันมานะครับวิ่งสอดนะครับพยายามตบเข้ามา tap in เข้าไปยิงแต่ลูกนี้นะครับอูโดกี้นั้นเนี่ยก็คือแย่ขาเข้าไปนะครับเลยทำให้เป็นลูกเข้าประตูตัวเองก็นับได้ว่าซวยนิดนึงแล้วกันนะครับลูกนี้มันถูกบีบอะเนาะถ้าแบบว่าปล่อยไปก็โดนซาร่ายิงอยู่ดีหลังจากนั้นลิเวอร์พูลนะครับก็สบายชิวๆเลยนะครับมีเปลี่ยนตัวมานะครับขอแซวเคอร์ติสโจนหน่อยแล้วกันนะแหมพี่พอบอลนำเยอะนะครับพี่เนี่ยม้วนไม่พักเลยนะก็หลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วนะครับจนสามารถเก็บผลชนะมาได้นะครับก็นับได้ว่าเป็น1เกมเลยที่แฟนหงนั้นน่าจะอยู่ในความทรงจำเลยนะครับเพราะอย่างน้อยๆเป็นเกมที่เรานั้นเห็นนักเตะนะครับดีใจนะครับกับชัยชนะและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาได้ทุกคนนะครับมีความสุขยังไงบ้างกับเกมนี้นะครับก็คอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับเหนืออื่นใดนะครับโคตรสะใจเลยนะครับช็อตฮาวิเอเลียตนั้นล้อเลียนนะครับริชาริซอนนะครับเรียกได้ว่านะครับโคตรโคตรสะใจเลยสำหรับแฟนหงส์วันนี้ฝันดีครับไปแล้วนะครับไปฉลองแชมป์ต่อดีกว่า